เราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับวันนี้คุณกันนิกาอยู่ศรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ในทุกๆสัปดาห์นะคะเราจะได้มาร่วมเปิดบันทึกหน้าสำคัญประวัติศาสตร์การสร้างบารมีของนักสร้างบารมีชนิดเรียกได้ว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะคะกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงค่ะโดยวิทยากรมาจากหลากหลายอาชีพจะได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวที่เป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็จะได้เติมเต็มกำลังใจให้กับคนที่ทำหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าเราย้ำเสมอว่าทุกท่านคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
วันนี้รายการของเรานะครับได้รับความเมตตาจากพระวิทยากรนะครับซึ่งต้องบอกว่าใช้ชีวิตจากสัมมเนรนะครับก็เติบโตมาจนเป็นพระมหาปริญญานะครับแล้วก็ได้บวชอุทิศชีวิตไปเมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมานี้เองนะครับท่านจะมีเรื่องราวที่น่าประทับใจแล้วเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับทุกท่านนะครับได้เป็นข้อคิดในการสร้างบารมีนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับพบกับพระอาจารย์นะครับพระมหาแทนอิทธินทชโยครับนมัสการครับ
ครับ
นมัสการค่ะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านคือพระมหาแทนอิทธินทชโยค่ะพระมหาปริญญาธรรมบวชอุทิศชีวิตประจำปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ครับ
กราบเรียนถามพระอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่าอยากจะให้เล่าย้อนไปถึงประวัติชีวิตก่อนที่จะได้มาบวชเป็นสามเณรนะคะ
ครับก็ตอนแรกตั้งแต่เด็กๆครับผมก็ตัวหลวงพี่เองก็เป็นคนที่ถือว่าซนมากๆนะครับ ก็อาจจะโดนไม้เรียวทุกวัน <laughs> ก็ว่าได้
โอ้โห
แต่ว่า วันหนึ่งครับก็ มีโยมพ่อนะครับอ่าแล้วก็ครอบครัวพาไปเที่ยววัดนะครับอ่าเพื่อให้ใจสงบนะครับก็พาไปเที่ยววัดนะครับวัดข้างนอกพรรษาครับเห็นพุทธปฏิมากรนะครับหรือพุทธรูปนะครับก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ่อเกิดความเลื่อมใสนะครับก็รู้สึกว่า ท่านดูแล้วรู้สึกว่าสงบนะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็เห็น ท่านนะครับเอ่อพุทธปฏิมากรนะครับเป็นพุทธเจ้าถือบาตรนะครับปางบาตร ก็วิ่งไปหยอดเหรียญใส่ครับ
อ๋
ก็
อืม
อ
ถือว่าชอบทำบุญแต่เด็กครับ
ครับ
อ๋อ
บางครั้งเห็นนกก็ลบเล้านับโยมพ่อว่า ผมอยากปล่อยนกนี้ก็ชอบนะครับ
อ
อืม
ชอบืทำทานนะครับ
ม
ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้
อืม
ครับผมชอบ
ยนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่บ้าน อ่า
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยาครับ
โอ
โอ้โห้ แหล่งวัดเยอะอยู่แล้ว
วัดเยอะวัดเยอะอยู่แล้วก็ไปทั่วเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปทั่วเลยครับ
อ่า
ครับ
แล้วนอกจากปล่อยนกปล่อยปลาแล้ว
ก็ปลูก
ชอบทำอะไรอีกบ้างนะคะ
ก็ชอบใส่บาตรครับบางวันก็ ยอมยายก็ชอบ พาไปวัดครับไปฟังเทศน์สวดมนต์ครับตอนที่ท่านแข็งแรงอยู่แต่ช่วงหลังนี้ท่านก็ คุณยายก็เริ่มเจ็บป่วยครับก็ไม่ได้พาไปแล้วครับ
เอาตอนเด็กไปวัดไม่เบื่อเหรอคะ
อ๋อ ก็เบื่อบ้างครับแต่ก็ก็ต้องไปครับ
ชอบ
<laughs> เพราะก็โยมพ่อชอบพาไป
เอาชอบพาไปครับ
เออ
ครับ แล้วเรียนหนังสือที่ไหนอย่างไรครับ
เรียนหนังสือ เรียนอยู่ที่ตอนแรกครับตอน ตอนแรกเรียนอยู่ที่ โรงเรียน ธรรมิกราชครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ย้ายมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนดำรงวิทยาครับ
อืม
โอ
อ๋อ้ค่ะ
ก็เรียนถึงจบป หก
ครับถึงจบป หกครับแล้วก็ ตอนนั้นพอจบป หกปุ๊บ เออพักได้มาสักสองอาทิตย์ครับ
ค่ะ
ปิดเทอมสองอาทิตย์โยมพ่อว่าไปเดี๋ยวพาไปดูอะไรหน่อยครับ
อ่าฮะ
ก็พาไปวัดครับเป็นโครงการของวัดเราครับ เป็นโครงการบวชภาคฤดูร้อนครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าโยมพ่อถามว่าเอาสนใจไหม
อ่า
ก็ตอนแรกก็คิดอยู่ครับ
คือก็ไม่ได้บังคับแต่ว่าถามว่าเราสนใจไหม
ก็
พาไปดูก่อน
ไม่ได้บัง ไม่ได้บังคับแต่ถามสนใจไหมก็ ตอนแรกก็คิดอยู่ครับเออเอาไงดีบวชดีไหม
อ่า
ตอนนั้นก็แบบรู้สึกว่าบวชหน่อยอยากบวชให้โยมพ่อโยมแม่ครับ อ่าโยมยายเนี่ยครับบวชสักเดี๋ยวก็บวชสักสองสามเดือนก็ค่อยออกมาครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตอนนั้นตัดสินใจเลยบวชบอกโยมพ่อว่าโยมพ่อครับผมจะบวชครับ
อืม
อ๋อ
แล้วแต่โยมพ่อนี่ก็คือมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายอยู่แล้วด้วย
ก็ช่วงหลังๆครับแต่ช่วงแรกไม่ได้มามาช่วงหลังครับ
ครับ
อืม
โดยมี
ช่วงหลังหมายถึงตอนที่
ช่วงที่ก่อนจะพาสามเณรไป
บวชสามเณรแล้ว
ครับ
ตอนที่จะหลวงพี่ไปบวชสามเณร
ครับก่อนที่
คือท่านมาวัดแล้ว
ครับผม
เข้าใจแล้วว่าเส้นทางวัดเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ
ครับ
แล้ววันวันที่ไปบวชเป็นยังไงบ้างครับตอนที่บวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ
ืม
ก็โยมยายก็ปลื้มปิติครับน้ำตาไหลครับ
อืม
โอ้
ครับก็รู้สึกว่าปลื้มรู้สึกว่าก็ได้ บวชครับเพื่อเอาบุญให้ตรงนี้เอาให้โยมยายก็โยมพ่อครับ
บวชที่วัดอะไรครับอาจารย์
ค่ะ
อ๋อบวชที่วัด เอ่อธรรมารามครับ
ธรรมารามก็คือใกล้บ้านเลย
อ๋อที่อยุธยา
ใกล้บ้านเลยครับ
ก็หมายถึงว่าโยมยายโยมพ่อก็สามารถที่จะเดินไป ดูแลไปอะไรอย่างนี้ได้
ทำบุญ
ครับ
เลยเนาะ
อืม
ไป take care ได้ครับ
ไป take care ได้
ไปเยี่ยม <laughs> เทคแคร์ด้วย
แล้วกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับที่นั่นพอยังยังจำได้อยู่ไหม <laughs> ว่าไกลแล้วเหมือนกัน
อ๋อก็พอจำได้ครับก็ ฝึกฝนอารมณ์ตนเองครับก็ตอนหิวพหิตบะครับก็ช่วงแรกก็ตื่นครับตื่นตื่นก็ค่อนข้างไวครับตื่นมันถ้าจำไม่ผิดก็ตีสี่ไม่ก็ตีสี่ครึ่งครับตื่นมาก็
ครับ ครับ
ทำภารกิจส่วนตัวก็ตั้งแถวปฏิญาณตนครับแล้วก็ ทำวัดแล้วก็ไปทำครับ
โอ้ <coughs> ขอไปครับภาคฤดูร้อนก็มีปฏิญาณตัวด้วย
ปยันตนครับ ก็มี
ปฏิญาณตน
มีมีทุก <coughs> มีด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีครับ แต่จำไม่ได้ปยันว่าอะไร
อ๋อนึกว่ามีเฉพาะสามเณรประจำ
<chuckles>
อ๋อ ก็มีครับ
อ๋อ
ก็คล้ายๆกันครับ
อ่าฮะ
อืม แสดงว่าพระอาจารย์ก็เป็นพระอาจารย์จากวัดใหญ่ที่ท่านก็เอารูปแบบของการดูแลสามเณรประจำไปไปที่นั่น
ไปอบรม
ครับ
ครับ
อืมแล้วคิดถึงบ้านไหมคะตอนแรกปีแรกที่บวชเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกที่มาก็ มีบ้างครับ คิดถึงบ้างครับ ก็นั่งดูรูปหลวงปู่ครับ
อ๋อ
ว่าเมื่อไหร่โยมจะมาเนาะ <laughs> พอมาปุ๊บก็ดีใจก็ออกไปรับครับ
<laughs>
อื
อ๋อแล้วจุดเปลี่ยนอ่ะ
ม แต่ช่วงแรกๆนี่ยังไม่ได้เจอนี่ใช่ไหมฮะช่วง
อ่า
ครับ
แรกจะไม่ได้เจอญาติเลย
ช่วงแรกไม่ได้เจอเลยครับ
ครับ
ก็ต้องอดทนเอา
มีเยอะไหมฮะมี
อืม
อ๋อ มีเยอะครับ
หมายถึงว่าเอ่อเพื่อนๆที่มาบวชในรุ่นเดียวกันตอนนั้นเป็นร้อยไหมครับ
อ๋อ เป็นร้อยครับ คือพูดง่ายว่าล้นประตูเลยครับ
โอ
อ้ืม
ครับมากเป็นประวัติการณ์ไหมครับหรือว่า
ก็ยัง
ได้ทราบมาก่อนไหมครับว่าปกติที่วัดนั้นเขาบวชกันเยอะไหม
ก็ไม่ได้ทราบครับ ก็อยู่ดีก็เหมือนมาแบบงงๆเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็คือตอนแรกก็สนใจ เรียนบาลีครับ แล้วก็อันนี้โยมถามว่าเนี่ยมีที่เนี่ยเขารับสมัครเรียนบาลีสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปลองดูก่อน
อืม
ถ้าเกิดไม่ไหวก็ค่อยออกมา ค่อยถอนตัวมาทันก็ได้
อืม
อืม
ผมก็เลยสนใจก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปลองก่อนครับ
อ่ะ
อ๋อหมายถึงตอนที่มาอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วเหรอคะ
เออ หมายถึงว่าจะมาเรียนบาลีที่ที่วัดพระธรรมกายแล้วใช่ไหมฮะที่ที่ญาติโยมแต่ตอนที่บวชภาคฤดูร้อนก็
ใช่
จะได้แรงบันดาลใจตอนไหนอะครับหรือว่าเข้าใจว่าเออมีการเรียนบาลีเรามีเส้นทางคือเอาจริงพระอาจารย์ต้องบอกว่าเออเราเด็กๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องว่าจะจะต้องมีสายว่าเราเรียนแบบตั้งแต่สามเณรไปเป็นพระมหาปริญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ๋อใช่
แล้วก็หรือว่าจะเรียนแบบสายสามัญไปเป็นแบบเรียนปริญญาตรีแล้วก็ออกไปทำงานแต่พระอาจารย์ได้ทราบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อ ไม่ได้ทราบ ทราบแค่ว่าอยากเรียนบาลีเฉยๆครับ
เอาแล้วได้แรงบันดาลใจยังไงครับ
อ๋อเหรอ
ก็มี โยมยายครับ แล้วก็โยมป้าครับแนะนำเรียนบาลีว่าเนี่ยเรียนบาลีแล้วศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะขลัง
อ๋
อ๋
อืม
ออยากขลัง <chuckles>
อ อยากเป็นคนขลังนี่เอง
ครับ เอ่อ เป็นภาษาที่ขลังครับ เรียนแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์อ๋อ
เพราะว่าตอนเด็กก็ชอบเขียนยันต์ครับ
อ๋อ อ๋อชอบศึกษาพระพุทธศาสนาด้วยเหรอเนาะ
อ๋อ ชอบศึกษาแล้วก็แล้วพอพอมีโยมป้าไปชวน
อืม
ครับ
ก็เลยมา
ครับ ก็เลยมาเข้าทางเลยครับ
เข้าทางเลยนะฮะ
อืมเข้าทางใครคะ
ก็เลยเข้าทางหลวงพี่
<laughs>
ก็คือก็คือเหมือนกับว่าพอจบโครงการคนอื่นเขาก็ลาสิกขาไปแต่พระอาจารย์ก็ก็
บวชต่อ
เขาเรียกว่าบวชต่อหรือว่าเข้าสมัครเข้าโครงการเรียนเรียนต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ก็สมัครเข้าโครงการเรียนต่อครับ แต่ว่าพอมาถึงยังไม่ได้เรียนครับ ก็ ต้องทำความรู้จักอาจารย์ก่อนนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ครับ
ก็มีการแบบมีกิจกรรมพิเศษให้ทำร่วมกันครับเพื่อที่จะหล่อหลอมกันครับในวันแรกครับที่มา
อ่า
ซึ่งก็ต้องมาจากต่าง
อ๋อ
ต่างต่างที่ต่างถิ่นเยอะแยะ
อ่าที่
ครับ
มากมาย
ไม่รู้จักใครมาถึงก็ก็เยอะอยู่ครับก็ไม่รู้จักใครแล้วก็เยอะแยะหมด
เป็นร้อยไหมครับ
ก็เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลยนะฮะ
อ้าวแล้วที่จากบวชในศูนย์เดียวกันมีมาด้วยกันไหมคะ
ที่ อยุธยามาด้วยกันมีไหมฮะ
อ๋อไม่มีครับ
มีรูปเดียวเลย
โอ้โห
ครับเป็นเป็นเณรอยู่ประมาณสามสี่รูปครับ
โอ้
ที่เหลือก็เป็น
อืม
เป็นเป็นโยม
พระ เป็นพระภิกษุครับ
เป็นเป็นเด็กๆใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับเป็นเณรไม่กี่รูปครับ
โอ
อ๋อ้
หมายถึงอบรมธรรมทายาทรุ่นนั้นใช่ไหมครับมีเณรน้อย
ครับเณรน้อยครับ
อ๋อ
มีมีเณรน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระภิกษุ
ครับ
แล้วมีมีพระภิกษุท่านมามามาจำพรรษาที่วัดด้วยไหมครับรุ่นที่ตอนที่หลวงพี่ไปเป็นสามเณรนะ
ค่ะ
อ๋อก็มีครับบางคนก็ตัดสินใจก็มาอยู่อบรมที่วัดต่อครับ
ก็มี โอ้แสดงว่าแบบเป็นแหล่งที่แบบสร้างพระสร้างสามเณรเลยนะฮะ
อืม ค่ะ เมื่อมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วมีอะไรแตกต่างจากที่บวชที่
ที่ศูนย์อบรมนะฮะ
อยุธยาไหมคะ
อืม ก็
เราต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยต่างกันครับแต่ต่างกันที่แบบว่าต้องทำความรู้จักเพื่อนครับแล้วก็ บทฝึกก็ค่อนข้างจะ
เข้มข้น
แน่นครับเข้มข้นครับ
อืม
ตอนแรกก็มาก็เหมือนจะชิวๆเพราะว่ามันว่านี่เราผ่านมาแล้วเนี่ยโครงการเนี้ยอันนี้ก็
อ่า สบาย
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 พอมาถึงก็โอ้เข้มข้นกว่าพอสมควรนะ
เช่นอะไรบ้างคะที่เข้มข้น
เช่นการรวมตัวครับก็ต้องรอนะถ้าเกิดไม่ครบนี่ก็จะมีบทลงโทษครับ
อ๋อมีกุศลืวิวัฒน์
อ ม
กุศลนิวัฒน์จะสาย คือการขาดนี่คือแทบจะเหมือนฝันครับขาดไม่ได้
โอ้
ห้ามอู้
แต่แต่ถ้า
ห้ามอุ้ม
ห้ามหลบ
ขาดก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็มาเรียนมาอะไรกันหมด
ครับผม ครับ
ไม่ได้สิเพราะว่าต้องให้ครบถ้าเราขาดเราเนี่ยจะต้องมีคนมาตามหาเราเพราะคนอื่น
ต้องครบ
เออต้อง
จะต้องโดนทำโทษด้วย
ต้องตามยังไงก็ต้องตามให้เจอแบบว่าอ่ะรูปนี้ไปไหนตามมาไงต้องให้เจอ
อ
ต้องทำอะไรเป็นทีมื
อ่าไม่เจอ
ม
ไม่ได้ครับต้องเจอ
อืม
เหมือนกับเป็นทหารทางธรรมนะ
ใช่
<laughs> ต้องมีระเบียบวินัยอยู่กันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับการปลูกฝังมาตลอดต่อเนื่อง
ครับได้รับการดูฟังครับโดยจะมีพระอาจารย์ครับพระอาจารย์จะเป็นคอย
อืม
บอกวิธีว่านี่นะเราต้องทำอย่างนี้ครับ แล้วก็คอยปลุกฝังครับอ่ามโนปณิธานครับว่าทำไมเราบวชมาทำไม
ครับ
เกิดมาเพื่ออะไรหลวงพ่อสอนอย่างนี้นะอ่าปฏิบัติอย่างนี้ บางวันก็จะมีอาจารย์พิเศษครับนิมนต์พระอาจารย์พิเศษ
ครับ
โดยเป็นรุ่นพี่มาลงครับว่า นี่เราต้องไปถึงฝั่งนะฝั่งเราอยู่นี่ อ่าบทฝึกก็เป็นบททดสอบครับที่ให้เราก้าวข้ามไปให้ได้ครับ
อืม ค่ะแล้วฝั่งอันนั้นน่ะคืออะไรคะ
อ๋อคือการบวชอุทิศชีวิตครับ
โอ้คืออยู่ในค่ายกองจองแชมป์ด้วยไหมฮะอยู่ในอยู่ฝั่งเดียวกันไหมฮะ
โอ้โห
อ๋ออยู่ฝั่งเดียวกันครับ
ฝั่งเดียวกันก็คืออยู่ในค่ายจองแชมป์นั่นเอง
ครับ
แล้วมาถึงก็เรียนบาลีเลยไหมครับ
อ๋อตอนแรก ให้เรียน เออแบบ ให้เรียนภาษานะครับ
เรียนรู้ภาษาภาษาอังกฤษว่าอะไรพวกนี้ไปใช่ไหมเหมือนกับภาษาสามัญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับเรียนสามัญก่อนครับแล้วก็
นักธรรม
เรียน นักธรรมตรีครับ
ครับ
อืม
นักธรรม พอเรียนนักธรรมปุ๊บนักธรรมก็ถือว่าเป็นบทหนึ่งครับต้องผ่านให้ได้ครับเพราะเกิดผ่านไม่ผ่านนักธรรมตรีนี้ก็ไม่ได้เลื่อนขั้นครับเขาเรียกว่าเลื่อนรุ่นเป็นนักกะสองครับ
โอ้ก็คือมี
อ๋อ
step ของการเรียนรู้ถ้าสอบผ่านก็ได้เป็นนวกะ
ครับ
หนึ่งสองไปเรื่อย
หนึ่งสองไปเรื่อยๆ
ไปเลยครับ
ๆ ถ้ายังไม่ผ่านก็หนึ่ง
ก็ก็ต้องซ้ำอยู่ที่เดิมก่อนครับ
แล้วเป็นไงฮะผ่านไหมฮะ
อ๋อก็ผ่านอย่างเฉียวเฉียดครับ
<laughs> ภูมิใจเลย
เขาเรียกว่าเกือบเกือบตกครับ
<laughs> อ๋อ
ทำไมล่ะครับช่วงนั้น
ครับ ก็ไม่แน่นะก็กิจกรรมเยอะเหมือนกันครับ
เฮ้ย โอ
อ๋อ
้
ถึงแม้จะติวอยู่แต่ก็เป็นเณรใหม่นะครับก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับธรรมะก็ต้องเปิดหนังสือครับท่องจำกันครับ
อ๋อ
อืม
จำหัวข้อธรรมแล้วก็ไปสอบครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ผ่านมาได้แบบ
ก็
ภาคภูมิใจเลยนะเฉียว
ชิวเฉียด
ก็ผม
เฉียด
<laughs> เออต้อง
ทีนี้พระอาจารย์บอกว่ามีกิจกรรมเยอะ
ค่ะ
กิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็เป็นหลักสูตรของเณรใหม่ครับก็มีตื่นเช้าเนี้ยครับถ้าเกิดมีส่วนกลางขอไปรับบุญมาก็ก็ต้องไปช่วยครับ
ซึ่งก็มีประจำ
มีประจำมีขอมาบ่อยๆครับ
ฮะ
เช่น
เพราะสามเณรถือเป็นกำลังสำคัญของวัดพระธรรมกาย
เช่น เช่นก็ไปเอ่อวางโคมบนพระมหาธรรมกายเจดีย์ครับ
อ๋
อืม
ไปเติมน้ำใส่เทียนครับ
อ
กี่ขวบมาตอนนั้นสิบสอง
ประมาณสิบสองสิบสามครับ
สิบสองสองขวบ
สนุกไหมคะ
สนุกครับก็
<laughs> ได้ออกนอกกุฏิแล้วสนุก
วิ่งกันเพลิน
รู้สึกสนุกครับตอนที่นั้นตอนที่ได้ออกสถานที่ใหม่ๆรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ
เออ
ไม่เคยเห็นปกติอยู่แต่ในไซต์ครับก็ไม่ค่อยออกไปไหนพอออกมาปุ๊บแบบมองซ้ายมองขวาโอ้วัดนี้เป็นงี้นะใหญ่โตดี
โอ้
<laughs> อ๋อ
ครับผม
เด็ดกลีบดาวรวย
แล้วก็ เออ
ก็เป็นกำลังสำคัญ
ธุดงค์
ครับ
ครับ
ก็ต้องตื่นไวแล้วครับตอนนั้นตื่นไวแล้วก็ตั้งแถวจะมีเขาเรียกว่าสามเณรรุ่นพี่ครับเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ค่ะ
อ่าก็พาตั้งแถวเดินไปครับไปขนดาวรวยบ้างไปเด็ดดาวรวยบ้างครับไปช่วยครับ
อืมแล้วชีวิตเริ่มต้นที่ว่าเอาละต้องเริ่มต้นเป็นบาลีแล้วต้องเรียนบาลีแล้วตอนไหนฮะอยู่ได้สักกี่ปีแล้วหรือว่าสอบนักธรรมเรียบร้อยแล้วก็ก็เริ่มลุยเลย
อ๋อตอนอันดับแรกคือก่อนจะมาเรียนบาลีเขาจะมีหลักสูตรครับให้ท่องไวยากรณ์ก่อนครับ
โอ้อันนี้สำคัญเลยทรงไวยากรณ์
อ๋อทรงไวยากรณ์เหรอคะ
ครับ
กี่หน้าครับอาจารย์
ประมาณจำไม่ค่อยได้สอง
ซื้อสามสี่ร้อยหน้าไหมฮะเล่มนี้
ประมาณประมาณสองร้อยกว่าหน้า
สองร้อยหน้า
ซึ่งทุกรูปจะต้องทรงให้ได้ไหมคะ
สองร้อย ต้อง
ท่องให้ได้
ท่องให้ได้ครับ
ต้องจำทุกตัวอักษรเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ของพระอาจารย์กี่กี่นานฮะกี่นาน
ก็
กี่นาน
<laughs> นานเท่าไหร่
ก็หลายหลายเดือนครับจำไม่ค่อยได้ครับแต่นานอยู่ครับ
อ
อ่าแล้ววิธีการทดสอบว่าสามเณรท่องหรือว่าทรงไวยากรณ์เนี่ยคืออะไรคะ
ื ม
อ๋อจะมีบททดสอบคือไปพอท่องได้แล้วปุ๊บต้องไปส่งกับพระอาจารย์หรือสามเณรรุ่นพี่ครับจะมีลายเซ็นให้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหมือนสมัยก่อนเราท่องศัพท์ภาษาอังกฤษอื่
อา ถ้า
ม
ถ้าจำได้หมดก็จะเซ็นลายเซ็นให้ผ่าน
แล้ว ทยอยท่องได้ไหมฮะวันละสองหน้าสามหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อจะ ไม่ได้ต้องไปเที่ยวไปหนึ่งลายเซ็นแล้วครับลายเซ็นประมาณสามหน้าครับ
อ๋
อ๋อสามหน้า
เราจะมีกำหนดให้วันนี้ต้องได้สองลายเซ็นนะอ่าไม่ได้ก็
อ หกหน้า
อืม
หาท่องเรื่อย
อ๋อ
สองลายเซ็นนี้หมายถึงว่าหกหน้า
ๆก็หกหกหน้าครับ
หกหน้าอ๋อ ก็ใช้เวลาประมาณสามเดือน
แล้ว เออ
สองเดือนสามเดือน
ครับกว่าจะจบครับ
อือหือแล้วตอนมาถึงหน้าท้ายๆแล้วแล้วข้างหน้ายังจำได้อยู่ไหมคะ
เห็น
อ๋อก็ต้องทวนบ่อยๆครับไม่งั้นก็ท่องหน้าลืมหลังท่องหลัง
แล้วแล้วมีแบบ ทั้งเล่มเลยไหมฮะรวดเดียว
อ๋อนั้นมีครับก็ก็ต้องท่องอยู่แล้วอันนี้คือทรงเป็นลายเซ็นก่อน พอทรงลายเซ็นเสร็จค่อยรวบเล่มครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
รวบเล่ม
รวบเล่ม
อ๋อ
ทรงเขาเรียกว่าทรงจริงครับ
ส่งจริงอ๋อ
อ๋อ
ทยอยไปทีละสามหน้าหกหน้าอะไรอย่างนี้ไป
สเต็ปก่อน อืม
ครับ
พอจนได้ลายเซ็นมาจนครบหน้าสุดท้ายแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
ก็ถึงจะไปรวบเอาอีกทีหนึ่ง
หนึ่งถึงท้ายเลยโอ้โ
อันนี้คือสอบ
โดย
ห
จริง
สอบจริงครับโดยเล่มหนึ่งเขาจะมีอยู่เขาเรียกว่าสี่เล่มครับ แต่สี่เล่มจะรวมกันเป็นเล่มเดียวครับเขาจะให้เป็นทีเล่มทีเล่มไปครับ
อืม
โอ้โหถ้าเร็วสุดเนี่ยสามเณรใช้เวลาในการทรงเนี่ยนานเท่าไหร่คะ
ต่อหนึ่งเล่มเนี่ยครับ
แบบ
แต่ละรูป
ไวไป ตอนหนึ่งเล่มครับไวสุด เล่มหนึ่งความสั้นความยาวไม่เท่ากันครับ แต่ว่าเกิดรวบแล้วไวสุดก็ ประมาณไม่แน่ใจประมาณห้าสิบนาทีครับ
โอ
อื้ มคล้ายๆสวดปาฏิโมกข์เลยเนาะ
ใช่ไหมฮะต้องต้อง
อ๋อ
speed ขนาดนั้นเลย
ก็ speed ครับ
โอ้โห
แล้วพระอาจารย์เอาเวลาตรงไหนไป ทรงไวยากรณ์ไปท่องจำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
เนาะ
ไหนจะรับบุญไหนจะแบบทำกิจวัตรกิจกรรมของสามเณรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเอาเวลาที่ไหนไปไปนั่งท่อง
อ๋อตอนท่องไวยากรณ์นี่คือเหมือนจะให้แยกออกมาครับว่าช่วงนี้ก็กิจกรรมก็งดงดไว้ก่อนครับ
ลดลงลดไป
เพื่อให้ทุ่มตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ
ค่ะ
พอทุ่มนั้นเราก็เคี่ยวเข็นแล้วว่าต้องได้นะนี่เวลาอาจารย์ขอให้แล้ว ยังไงก็ต้องได้วันนี้สองเลเซน
แล้วหลวงพี่แอบ
อ่า
อ๋อ
แอบไปท่องตอนไหนฮะ เพราะบางรูปก็จะท่องตื่นมาตีเช้าตีตี
ก็
ตีสี่เออ
สองตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะของพระอาจารย์นี้สงัดตอนไหน
<chuckles>
<laughs> ถนัด
ก็
ช่วงเวลาแห่งความทรงจำ
ถนัดแห่งความสงบ
อืม
คือสงัด
ตอนกลางคืนครับหลังสี่ทุ่มครับ
หลังสี่ทุ่มไปแล้ว
โอ้โห
หลังสี่ทุ่มก็ ไปแอบท่องครับตามที่ที่ที่มีไฟครับตามเสาไฟนะก็
เสาไฟฟ้า
ก็เดินท่องเดินวนไปวนมาก็ท่องครับ
อ๋อ
ซึ่งความกลัวเหมือนกับเด็กคนอื่นไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไม่มีครับ
เพราะว่าบางคนเด็กๆจะกลัวความมืด
ใช่
อืม
ตอนนั้นคิดแต่ว่าต้องได้
ต้องได้ก่อนแล้วเราอยู่กับ
กลัวกลัวพี่เลี้ยงมากกว่า <chuckles>
เขาเรียกว่าเราอยู่กับคำพระเนาะเราไม่กลัวอยู่แล้วผี
ใช่ เทวดาจะมาฟังด้วยซ้ำอืม
เทวดาจะมาฟังอ๋อ แล้วภูมิใจไหมครับวันที่เราท่องแล้วได้ เรียกว่าสอบผ่านอะไรเงี้ยครับ
อ๋อท่องไวยากรณ์ได้ครับ
ครับ
วันนั้นถือว่าแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกครับ
<chuckles>
แบบปลื้มมากแบบน้ำตาจะไหลวันนั้นครับ
โอ
โอ
แบบ
้
้
ดีใจแบบ อุบยิ้มไม่อยู่ครับ
โ
ยิ้มทั้งวัน
เพราะ
หย
ครับ
รุ่นรุ่นนั้นพอจำได้ไหมครับว่า เพื่อนเพื่อนในวันที่สอบพร้อมกันที่ผ่านเนี่ยกี่กี่รูปครับ
ประมาณ ยี่สิบ กว่าครับ
ยี่สิบกว่า
ครับประมาณยี่สิบหกครับ
ซึ่งอีกประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ หรือประมาณร้อยร้อยกว่าๆนี้ยังไม่ผ่าน
อันนั้นคือ
ผ่านไปแล้ว
บางบางลูกก็ยังไม่ผ่านบางลูกก็จากไปแล้วครับ
จากไปแล้ว
อ๋อ <chuckles> ไปก่อนเราแล้ว
<laughs> คือไปแล้วไม่ไหวแล้วท่องไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
โอ้ ครับ แล้วก็วันที่ต้องบอกว่าวันแห่งความปลื้มปิติที่สุดเลยหลังจากที่เราได้ทรงไวยากรณ์แล้วจะได้รางวัลจากคุณครูไม่ใหญ่
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงครับอยากให้เล่าบรรยากาศตอนนั้น
ตอนที่ยังท่องไม่ได้นะครับก็จะมีรุ่นพี่ครับตอนทำวัดก็หลังทำวัดจะมีรุ่นพี่มาแนะนำครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราท่องได้แล้วเราจะได้ดวงแก้ว
ค่ะ
ชื่อดวงแก้วเกียรติยศได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
โอ
โอ้
โอ้ตอน
เกียรติยศ
ยขนลุก
นั้นฟังแล้วสึกขนลุกแล้วอยากได้
ได้มาจาก เนี่ยฟังทุกครั้งก็ขนลุกทุกครั้งเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
ครับ
ดวงแก้วเกียรติยศได้มาจากเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
อ
ครับผม
โอ้
ืม
คือได้รับจากมือแล้ว ได้ที่สำคัญคือได้รับจากมือของ
ครูไม่ใหญ่เลย
ครูไม่ใหญ่เองครับ
โอ้ยปลื้มเนาะ
แล้วท่านให้โอวาทยังไงหรือว่าชื่นชมยังไงบ้างครับ
ก็ชื่นชมบอกว่า ลูกเณรถือว่ามีความเพียรมากในการทรงบาลี อ่าแล้วก็นำตรงนี้เพื่อไปเรียนพระบาลีต่อนะเพราะว่าบาลีเป็น กุญแจสำคัญในการแปลพระบาลีและพุทธวจนะครับ
อื
โอ้โฮ
มซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าชิ้นแรก
ครับ
ที่ได้จากคุณครูไม่ใหญ่
ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับการปลูกฝังจากครูบาอาจารย์มาอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของชีวิตสามเณร
ครับผม
ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
ครับตอนนี้ยังเก็บไว้อยู่ครับทั้งรูปภาพทั้งดวงแก้วเก็บไว้ครับห่วง
โอ้โฮ
โอ
มากแล้ว
โอ๊ย ปลื้มมา
้
ปลื้มมากครับ
กเลยอะ
แล้วแล้วโยมพ่อโยมยายปลื้มปิติยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อ๋อ
ทันทันทีที่แบบประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ปลื้ม ก็เอาไปอวดท่านครับท่านก็
ครับ
ท่านก็ยิ้มมาท่านก็ดีใจว่าโอ้ลูกเณรโอ้เก่งมากเลย แล้วก็มีทักๆแล้วว่าโอ้โยมพ่อขอได้ไหมวันนี้
<laughs>
<laughs> เออ
เราเราว่าไม่ได้ครับอันนี้ห่วงมาก
เพราะได้มาจากเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
โอ้โฮ <laughs>
กว่าจะได้ท่องมาโหแบบดึกดื่นเที่ยงคืนครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ
อืม
อื้อฮือ แต่ก็ภูมิใจเนาะ
แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงครับหลังจากที่ได้ไวยากรณ์แล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องสอบนักธรรมเสร็จแล้วเราก็ต้องสอบหนึ่งสองเลยใช่ไหมครับ
ครับพอท่องไวยากรณ์เสร็จแล้วก็จะมี รางวัลให้ครับ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าชุดทองครับ อ๋อเป็นจีวรทองอาสาทองครับสบองทองจ
ฮะ
อืม
ะมีโต๊ะญี่ปุ่นคอมไฟให้ครับ
โอ้เรียกว่าอุปกรณ์การศึกษาจะมา
<laughs> อ๋อ
ครับ
พร้อมเลย
ครับเรียกว่าอัปเกรดครับ up level มาอีกขั้น
ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับก็มีของส่วนกลางครับแต่ไม่ใช่ของส่วนตัว
โอ
อันนี้คือ
้
อ๋อ
ถวายแล้วส่วนตัวแล้วครับ
อันนี้คือแบบจะไปตั้งตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปอยู่ตามเสาไฟฟ้าแล้ว
โอ้โฮ <laughs>
<laughs> มีโคมไฟ
โอ้โฮ
สามารถที่จะส่องดูทำงานทำการบ้านอะไรนี้ได้เลย
อ่านหนังสือ
ครับ
อื้อฮือ
เสร็จแล้วก็พอได้ปุ๊บก็เรียนต่อแล้วให้ ให้สมัครมาทำนักธรรมโทต่อแล้ว
ครับ
แล้วก็ควบคู่กับ เปรียญธรรมสองหนึ่งสองครับก็เรียนต่อกันเลยครับ
อ
อืมื
ม
คิดยังไงบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าอยู่วัดพระธรรมกายวัดใหญ่โตแต่สามเณรอยู่กุฏิจาก สมัยนั้นรู้สึกยังไงบ้างไหมครับว่าเอ๊ะหรือว่ามีความสุขดีหรือว่า อยากจะไปอยู่ตึกตึกกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกก็คิดอยากอยู่ตึกอยู่ครับอยู่ไปอยู่มาก็ก็ชอบจากนะเพราะว่ารู้สึกว่าสบายดีครับแล้วก็ เหมือนบอกว่าตรงนี้เป็น พื้นที่แบบ เก่าแก่ที่ ได้
ประวัติศาสตร์
ป้องประวัติศาสตร์ที่ได้อนุรักษ์ไว้ครับ
อา
อืม
อ๋อ
บอกว่าที่นี่นะก็ถือว่าเป็นที่สมถะนะครับก็ไม่ได้แบบหรูหราอะไรครับเพราะว่านี่แหละคือชีวิตของสมณะครับ
อืม
โอ้โฮ มีฝนก็สาดอะ
ครับลำบากไหมหลวงพี่
เออ
ก็ช่วงแรกก็ลำบากครับแต่ก็มันคือการฝึกฝนครับ
มุ้งลวดก็ไม่มีนะ
อุปกรณ์ อุปใช่ต้องกางกฎใช่
เออ
ครับการกด
ไหมฮะต้องกางกฎอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนที่ยังไม่เคยมาวัดพระธรรมกายก็จะเห็นว่าอยู่กุฏิจากเนี่ยแล้วอุปกรณ์บางคนเนี่ยมีห้องหนึ่งก็มีทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ของพระอาจารย์เองเนี่ย
มีตู้ไหม?
มีการจัดระบบยังไงสำหรับข้าวของเครื่องใช้ที่มีอยู่
ทุกอย่างนะครับของสามเณรนี่ตอนเป็นสามเณรทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ
อ่าคือพูดง่ายว่าเป๊ะมากครับ หนังสือนี้ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดครับว่าเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย
โอ
<chuckles> เวลาจัดให้ตรง
้
ๆใช่ไหม
เวลาจะครับ
ครับ
อ๋อ
คือประมาณว่ากินกันไม่ลงครับต้องเอาความเป๊ะจริงๆครับ
อื
ก็
ม
ขึ้นมาต้องเจอที่นอนครับ ที่นอน แล้วก็เจอกล่องครับกล่องของส่วนตัว
ของพลาสติก
อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้กล่องเล็ก
ครับ แล้วก็ชั้นหนังสือครับ หนังสือ ไว้เก็บหนังสือแบบบาลีเราเรียนอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ครับ
ๆครับ
แล้วก็สุดท้ายคือบาตรครับ
อ๋อ
บาท เรียกว่าเครื่องมือทำมาหากิน
<chuckles> อ้าว แล้วจีวรล่ะคะ
จีวร
จีวรก็อยู่ในกล่อง
สบงจีวร
ก็อยู่ในกล่องครับ
อ๋อ
อยู่ในกล่อง อืม
แล้วของศักดิ์สิทธิ์ล่ะคะ องค์พระหรือว่า
ก็ก็เก็บไว้ในกล่องครับ
อ๋อ ทุกอย่างอยู่ในกล่อง
คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกล่อง
ครับคือ
ในกล่องศักดิ์สิทธิ์
อืม <chuckles>
อาจารย์ว่า จะมีของเยอะเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าทุกอย่างต้องอยู่ในกล่องประมาณนี้
อย่าเกินกล่อง
อย่าเกินกล่อง
อ
เอือ
มก็คือให้ฝึกให้เรารู้จักประมาณ
ครับ
ใช่ไหมครับตามที่คุณครูบาอาจารย์ท่านสอนนะครับว่ามีข้าวของเท่าที่จำเป็นใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบ
ครับ
ค่ะ
มีการตรวจไหมครับว่าจะต้องยังไงเห็นพระอาจารย์บอกว่าต้องแบบเป๊ะต้องมีไม้บรรทัดวัดอย่างเงี้ย
อืม เหลื่อมเป็นมิลไม่ได้เลย
ใช่ครับก็จะตรวจตอนไปเรียนครับ
ตอนที่เณรไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
อ๋อท่านมาตรวจภายหลัง
อ๋อย่องมาเลยอา
ครับตรวจหลัง แล้วก็จะตรวจครับเฮ้ยอันคนนี้รูปนี้อ่ามีอะไรผิดหรือเปล่าอ่ามีอะไร
โอ้
ซ่อนไว้
แอบ
ซ่อนไว้
ไหม
ขนมไว้ไหมอะไรอย่างนี้
<laughs>
นะ พอเจอปุ๊บก็อ่าเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะตอนเย็นอะไรหลังฉันปนาเงี้ยครับ
อา
ครับ
อ๋อ เคลียร์ส่วนตัวเลยเหรอคะ?
ก็ส่วนรวม
อ๋อรับผิดชอบร่วมกัน
ส่วนรวมส่วนรวมคือ รับผิดชอบร่วมกัน
คือทุกอย่างตอนนั้นคือไม่มีคำว่าส่วนตัวครับมีแต่ส่วนรวม
อ๋อ
โอ้เพราะฉะนั้นก็คือทุกคน คือคุณครูไม่ใหญ่แต่ว่า พระอาจารย์พี่เลี้ยงก็คือจะสอนให้เรารับผิดชอบเป็นหมู่คณะ
ครับทำ
อืม
คือต้องช่วยกันดูแล
อะไรก็ ครับ
ช่วยกันตักเตือนไม่งั้นก็จะรับผิดชอบไปร่วมกัน
มีอยู่ ประมาณห้าสิบรูปครับคือโดนก็โดนด้วยกันหมดครับ
อืม
พระอาจารย์เคยเป็นเป็นต้นเหตุของการที่ให้ทุกคนได้ได้มีโอกาสไหมฮะ
<chuckles> ทำให้เพื่อนโดนไหม <chuckles>
<laughs> ตอนเป็นสามเณรเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนก่อนมาบวชนี้ก็โดนไม้เรียวทุกวันอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็สึกบวชแล้วก็ไม่ค่อยเจอครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ไม่ค่อยทำให้เพื่อนโดนครับ
ไม่ค่อยกล้าเปรี้ยวให้เพื่อนเพื่อนต้องมาเดือดร้อนด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ ครับไม่ค่อยกล้าเพราะว่าโดนหมดครับเราก็เกรงใจเพื่อนกันว่าเอ้ยเราทำเยอะแบบ โอ้เดี๋ยวโดนเราก็เงียบๆไว้ก่อนนะ
อ๋
ครับ
ครับผม
อ
แล้วพอมาเรียนแล้วยากไหมฮะบาลี
อืมถามว่ายากไหมตอนแรกก็ไม่เข้าใจเลย
อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องเรียนไปครับเพราะว่าบาลีไม่กลัวคนเก่งครับแต่กลัวคนขยัน
โอ้โหสาธุ
สาธุ
ก็
อ่ะ นะครับต้องบอกว่าไม่กลัวคนเก่งนะบาลีเนี่ยแต่กลัวคนขยัน
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นขยันนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับพระอาจารย์ก็ดำเนินชีวิตไปอย่างเรียกว่ามีความปลื้มปิติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คว้าเปรียญธรรมสามประโยคมาชื่นชมให้โยมพ่อโยมแม่โยมยายนะครับปลื้มปิตินะครับซึ่งบอกว่าเหมือนกับเป็นการประรับปริญญาเลยทีเดียวแล้วบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการมามุทิตาสักการะนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่น่าปลื้มปิติจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็การที่ได้มาสร้างบารมีเนี่ยครับสุขอย่างพระเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
อืม ค่ะ